ไทยกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maku Ch นั่นเอง หรือ Maku Ch อะไรนั่นแหละ <coughs> วันนี้ มาแปลกแบบเปิดตัวแบบอยู่ดีๆก็ยืนเลยปกติแบบจะเปิดตัวอยู่หน้าเมนูหรือหน้าแมปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่วันนี้แม่ง เรามาถ่ายแมปที่ไม่อ่าจริงป่ะคือ ก็ยังไงดีคือทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นผมถ่ายแบบนี้แบบแบบเพิ่งมาถ่ายใน ในเมื่อ ผล อะไรไม่รู้ผลอะไรของ ลูกไคโดอ่ะ นั่นแหละ มันอัปเดตมาแล้วคนแบบโอ้โหเยอะเข้เล่นโคตรเยอะ ก็เลยแบบ ฟาร์ม แต่ว่าเราแม่งไม่ได้โฟกัสโฟกัสที่ผลใหม่เว้ย คืออ่ะ ในใจอ่ะอยากได้ผลของอันนี้มากอ่าผลของลูฟี่เดี๋ยว มีรูปแปะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวปิดปิ้งกันปิดปิ้งกัน จะปิดอีกอะไรวะโอเค คือ จะตีบอสไคโด ประมาณห้าตัวใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มเวลอีก คลิปนี้อาจจะใช้น่าจะใช้อ่าใช้เวลาตัด เยอะอยู่นะ ถ้า แบบถ้าคลิปคลิปเดียวน่าจะใช้เวลาตัดเยอะ งั้นเราก็ อยู่หน้าประตูละเพราะว่าภารกิจวันนี้เราก็ต้องตบไคโดให้ได้ประมาณห้าตัว พอเรามา มาถึง ช่วงเวลาตีบอลละ
นานไหมครับ
เนี่ยไคโดเกิดอะไรเงี้ย เป้าหมายกูไม่แค่ทำทำ damage กับไคโด แค่นั้นแหละหรือเปล่าวะหรือเงื่อนไขมันต้องฆ่าด้วยวะเนี่ยแบบฆ่าเองกับมือคงเป็นไปไม่ได้เอ๊ะจริงๆก็เป็นไปได้แหละ แต่เรื่องแค่นี้คงเป็นไปไม่ได้ ว่ากูหน้าตายหลายล้านรอบไปเฮีย เรียบร้อยแม่ง
พี่ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ แค่ทำ damage อะ
ใช่มันแค่ทำ damage ไงเฮีย บอกแล้วว่าถ้าทุกคนตีกันเองอ่ะทุกคนจะบินขึ้นฟ้าไปกูก็ไอ้เชี่ยกระตุก
แล้วก็ลงมาอย่างขั้นเทพ
เนี่ยแม่งมันมันมันบินขึ้นฟ้าไอสัตว์กูงงมาก กูแปลงร่างเป็นเกียร์สี่
ขี้เกียจฟาร์มเลยอ่ะไอ้เหี้ยขี้เกียจฟาร์มเหมือนหุ่นโมจิเลย
มันอยู่ไหนไว้สัสโอ้โหแล้วกูพุ่งเข้าไปดงระเบิดเลย คาเลยมันดิดปิ้ว
ตอนแรกตอนแรกมันจะดูน่าเบื่อแต่หลังๆก็เริ่ม
อยู่ไหนกันวะกูไม่เห็น ไอ้เหี้ยแล้วแบบใช้ skill พุ่งไม่ได้ไอ้สัตว์เออโดนดูดไปกับมันไอ้เหี้ยแล้วโอ้ยเหี้ย โอ้ตาย โอ้แล้วกูบินขึ้นฟ้าไอ้เหี้ยเอ้ย เออ ลงมาได้สักที แม่งตายไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย กูต้องทำไงวะเนี่ยถึงกูจะกลับมาเป็นปกติ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันมั่วทรงกันหมดเลยอะ โอ้ย เออกูตายเถอะไอ้สัตว์ทรงนี้กูไม่ล่าละไอ้เหี้ย กูยังไม่ทำ damage เลยที่ เลดฮอก โอ้ย ไอ้สัตว์กูบินไอ้เหี้ยกูบิน โอ้ ตัวกูติดไฟเลยไอ้เหี้ย กูบินก่อน
จะเล่นได้มันหลายครั้งเนี่ยอยาก เอ เอฟ เค ฟาร์มมาก
คือ หืมกูว่าตกเลย เออเฮ้ย
ซันอยากรู้ เอ้ยซันอยากรู้ปุ่มมึงทำยังไงวะให้มันแบบไอ้นี่ ให้แบบมันตี
มามาใกล้ละอีกหนึ่งนาที ยังไงดี เวลา มาละ กูว่ากูไปก่อน โอ้ยใครโดบินอีก ไอ้เฮ้ยกดไคโด ว้าวบันไลละ เออไอสัตว์อย่างแรงโอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วเหรอ โอ้โห เกลียดว่ะ ฮึบไปยังโดนใครไม่รู้ไอ้เหี้ยคิสลี่แมงนัมปัง เปียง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  โอ้ยแม่งเห่าไอ้เหี้ย โอ้ ไอสัตว์กูจะตาย โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนไฟเผาตายปะน่ะ เอ้าเหี้ยไอ้กูตายไอ้สัตว์ ไอเวน โอ้โหแล้วกูโดนจังๆเลยสัตว์ กระสอบทรายชั้นดีที่อยู่บนอากาศไอ้เหี้ย กูต้องแปลงร่าง ไปไปไหนไม่ได้เลย โดนระเบิดเต็มๆนั่นน่ะเอ้ยไม่โดนว่ะ กิซลี่แมกนัม แล้วกูแปลงร่างด้วย โดนปะวะ ไม่โดน คาราเวนดิสปิ้ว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  พุ่ง มาต่อยแม่งเออ บินหนีแล้วกูโอ้ย เดี๋ยวเวลาบิน อ้ายไอ้เหี้ยกูโบยบินไอ้สัตว์ กิซลี่แมกนัม อ่าตายละ เลเวลมาหมื่นสอง โอเค ตีไปละสองตัว ลืมอัดลืมอัดขอโทษขอโทษขอโทษเพลินเพลินเพลิน ตีบอสอยู่ แบบบอสเกิดแล้วนี่แล้วเราไอเราก็เกิดไกลซะด้วย กูดูเลือดตัวเองตลอดเวลาเลย เปี้ยง ฮะ โอ้ย อ่าใครโดเกิดละไงวะ
ไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูเล่นเกมชินแล้วก็ทำงานไปด้วยโคตรเหนื่อยเลย
เฮ้ย ตอนนี้แบบใกล้ละ เออ นี่คือรอบที่ห้าถ่ายมาห้าวันไม่ใช่ห้าวันห้าชั่วโมงเลยไม่ใช่ห้าชั่วโมงจริงๆหลายชั่วโมงกว่านี้ โอ้ย เหี้ยฮาคิ โอ้ยไหลเป็นน้ำเลย โอ้ ไกลตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย กูได้ค่าขายไปวะ โอ้โดนพิษอีกโอ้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 เจ็บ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 มากกว่าห้าชั่วโมงบวกเวลานอนเนี่ย คือปิ้ว ไม่ถึงหรอก อันนี้กูโดนเต็มๆเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ไอสัตว์กูเวลสามร้อยแม่งตีอะกูเวลสี่ร้อยเอ้ยไม่ใช่สี่ร้อย กูผิด เฮียไม่โดนไอเฮียไม่โดนไอเฮียไม่โดน โดนละ ไอเฮียแม่งตกอีก คือโดนใครไว้สัตว์ โอ้ ไอเฮียกูเข้าใกล้ไม่ได้ โอ๊ย อยู่ไหนวะโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย อือหือ ไอ้ที่มันโดนแบบโดนนิดนึงอ่ะ หาย ชิบหายแล้วกูอยู่ตรงนี้บันไลกูละ โดนใครวะ ยิสลี่แมกนัม แล้วโดนเห่า โอ้ย โอ้กูโดนต่อยอีก โอ้โดนระเบิดอีกเออกูตายเราไม่ได้เน้นของ drop เราเน้นให้มันขึ้นว่ากูซ้ำกูกำจัดไคโดเฮียไม่ใช่ว่าไม่ได้เฮียอะไรเลยเฮ้ยได้ละ ถ้าเราเราปึ๊บมา เฮ้ยนี่ไง เออ อ๋อมาแล้ว
ฮ่า นี่กูพูด มึงรู้ไหมกูพูดซะเหี้ยเลย
ฮัลโหลแม่งก็มีเพื่อนมาได้ ตอนนี้ ได้ทำการ ทำผลตื่นเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ย
เราก็จะ
ซา
อะไร
มาเลยกูมากเลย
มา ลองแม่งเดี๋ยว
คนน้อยแล้วฟาร์ม
เออแป๊บนึงดิ แม่งมันจะมีอยู่ห้า skill อีก skill หนึ่งเป็น skill แปลงร่าง แล้วก็ ดูหน่อยดิ เออ อย่างเฟี้ยว เฟี้ยวมาก เดี๋ยว น่าจะตัดไปตอนฟาร์ม ไม่เดี๋ยวพูดผิดตัดไปตอน skill แม่งเกือบครบละ ยกเว้น skill กายพันธุ์ไม่ใช่กายพันธุ์กายร่าง เออ
ไก่พันธุ์
อ่า ฟาร์มเวลอยู่ที่เวลหกสิบแปดละแบบเหตุการณ์แม่งโมทรงชิบหายแบบอยู่ดีแบบไปตีบอสตีนู่นตีนี่เสร็จปุ๊บอ้าวกลับมาอีกทีได้ผลเกียร์ห้าละเออดังนั้นมันน่าจะท้ายท้ายคลิปแล้วล่ะ จะมารีวิว skill ของเกียร์ห้าจริงๆแม่งถึงคนจะมีเยอะแล้วก็ แต่ ก็อยากทำอยู่ดี เพราะว่ามันไม่มีอ่ะ skill หนึ่งเลเวลหนึ่ง ตีไปสี่สิบสองเวลหกสิบแปดไม่ใช่สี่สิบสองเฮียสี่สิบจุดสอง ส่วน skill สองเป็น skill ล็อก ถ้าหันหลังก็ไม่โดนนะแต่ถ้าอยู่ใกล้อะโดน
แมน
เอาไม่โดนต้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
เอาเอาของมึงไงไอ้เหี้ย
เอา ไอสัตว์ตอนกูตีบอสเสือกไม่โดนเออเอามาว่าช่างมันเถอะ ที่รู้ๆคือแม่งล็อก แล้วก็ตีติดไฟ ส่วน skill สามเวลยี่สิบสี่อันนี้เวลสิบสองนะ skill สองเวลสิบสอง skill สามเวลยี่สิบสี่ จะต่อยรัวๆ กดค้างได้ น่าจะแรงแรงมากๆ ดูดิ ตีติดไฟได้ ส่วน skill สี่ skill เวลหกสิบ มันล็อกปะ มันล็อก น่าจะล็อกแหละ ถ้าอยู่ตรงนี้มันน่าจะ warp ไป อันนี้กดค้างได้ แต่แบบ เมาส์กระจอกนะ เฟี้ยวเลย แต่หุ่นแม่ง respawn ก็เลยไม่เห็นไม่เห็นมันโดนตีตีไฟ skill เกียร์ห้าค่อยทำ part สอง <laughs> part part แรกเอาแบบตีบอส แล้วก็เรื่องไอ้นี่อย่างเดียวพอ จบคลิป